สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกับช่อง Khongkwan kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมโซฟิเทลนะคะ
อ่า
เอ่ อใช่ค่ะโซฟิเทลนะคะ
ทำไมเธอผิวเป็นอย่างเงี้ยคะเธอไม่ได้มาที่นี่ก่อนหรือเปล่าคะไม่ใช่มาที่นี่ที่แรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูไปที่ไหนมาบ้าง
เราเราแบบ เราไปที่บันยาดานะคะ บันอะไรนะคะ
<laughs> ฮะ
บันได
บันดาหยา
บันไดหยาวิลล่า
วิลล่าที่เกาะหลีเป๊ะ
ที่ เกาะหลีเป๊ะหาดใหญ่ใช่ไหมคะ
จังหวัดสตูลค่ะ
สตูล
ใช่ค่ะ
ก็เราต้องนั่งเรือจากท่าเรือไปเอ่อที่เกาะนะคะ
อืมเกาะ
เพราะว่าโรงแรมเราอยู่ในเกาะนั่นเอง แล้วก็คือน้ำใสมากเลยนะคะ แต่ว่า
สีผิวเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม
เรา
โรงแรมอะไรคะ
อันนี้สีผิวเป็นอย่างนี้ปกตินะคะ ถ้าเรามากันสามคนครอบครัวใช่ไหมคะ สีผิวหนูจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าหนูมีเพื่อนมาด้วย คือมีเพื่อนมาเป็นเป็นแก๊งหมู่บ้านเลยนะคะ
อืม
ก็เลยแบบเล่นน้ำทั้งวันทั้งวันนะคะ แล้วทุกคนเห็นสีผมไหมคะ
อืม อืม
เราเราไม่แน่ใจว่าตอนที่เราทำสีผมเนี่ย เราถ่ายคลิปให้ทุกคนดูหรือเปล่า ถ้าถ้าถ่ายคลิปนะคะ
อืม
ทุกคนจะสังเกต อันเนี้ยก่อนหน้านี้ค่ะจะเป็นสีเขียว แต่พอไปลงคอรีลงอะไรปุ๊บเพราะว่าเราไปทะเลแบบว่าทุกวันเลยนะคะ คือแบบไปทะเลแบบ
อืม
เล่นน้ำทะเลทุกวันเลยสีก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม
โอเคเดี๋ยวเรามา
เราอยู่ที่โรงแรมอะไรคะตอนเนี้ย
โซวิเทลค่ะ
กระบี่นะคะ
ฮัลโหล
ค่ะ แล้วก็นั่งเรือจากบันไดหยามาที่นี่ก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าเรา
ไม่ใช่นั่งเรือมา
เออนั่งเรือ มากระบี่
มาที่เกาะบาลา
มาที่เกาะบาลา
เอ้ยไม่ใช่อ่าวที่อ่าวบาลาใช่ปะ
อ่าวบาใช่
ท่าเรือท่าเรือโอ้ยเอาใหม่ค่ะ เทคก่อนท่าเรือบาลาค่ะ <laughs> แล้วเราก็นั่งรถมาอีก
ปากบารา ท่าเรือปากบารา
ปากบาราโอเคแล้วเราก็นั่งเรือ เอ้ยนั่งรถมาอีกสี่ชั่วโมงเพิ่งมาถึงเองเนี่ยมืดเลยอืม
จาก ถึงเพิ่งมาถึงกระบี่ ตอนนี้ก็ ก็ไม่ได้ดึกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพามาดูห้องกันเลย
มา เดี๋ยวเราจะลงไปนั่งพาแม่ไปนั่งดริงก์ข้างล่างก่อนค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวลงไปแป๊บหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
โอ้โหโรงแรมนี้กว้างด้วยนะ
เดี๋ยวพรุ่งอุ้ยเดี๋ยวพึ่งค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาพามาดูแบบรอบๆโรงแรมเนาะเพราะวันนี้เราดูห้องไปก่อนนะคะ โอเค เข้ามาก็จะเจอตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ โอ้ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่มากๆเนาะอาจจะมีตรงนู้นอีกนะ แล้วก็นี้จะเป็นห้องน้ำ
ห้อง
แล้วก็เป็นที่นั่งแล้วก็มีที่ชั่งน้ำหนัก <laughs> ทุกโรงแรมน่าจะมีนะ
เออ
แล้วก็มีพวกเป็นเหมือนที่แบบให้ชงกาแฟเองนะคะอันนี้เราว่าน่าจะเป็นน้ำแข็ง
ที่ใส่น้ำแข็งค่ะ
อ๋อ ที่ใส่น้ำแข็งแต่ว่าไม่มีน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเราจะมาที่ละลายแน่ๆนะคะ นี่แล้วก็ก็มีที่แบบคนใช่ไหมคะคน
อือฮึ
โอเค แล้วทุกคนยังไม่ทุกคนยังไม่เห็นตรงนั้นใช่ไหมคะ มันพิเศษมากๆเลยนะคะ คือมันพิเศษแบบ oh my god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 
เอา กระเป๋ามาแล้วอ่ะให้ป๊าไปรับ
มีกระเป๋ามาอ่ะ
อ่ะต่อค่ะ
แล้วก็ จะมี
ขอได้เปิดเลยค่ะเปิดให้พี่
เออพี่เข้าไป
เชิญค่ะ
นี่
ค่ะป้า ป้า
เออ
อ่ะของขวัญมาเดี๋ยวเปิดให้พี่โอเคมันเปิดให้สุดเลยค่ะเดี๋ยวพี่มาเองขวัญขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตตั้งตรงนี้นะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงใหญ่
อะไรค่ะ
มันใหญ่ มากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีน้ำมีโต๊ะเขาเรียกว่าอะไรคะโต๊ะข้างเตียง
ตัวข้างเตียงอ่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ทุกคนถาม
มีอะไรนู่นเราเห็นไปแล้วค่ะอยู่ตรงนี้
อย่าเพิ่ง ทุกคนถามว่า
ตั้งนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ ทุกคนถามว่าแบบมากันสามคนอย่างเงี้ยแล้วแบบเตียงแค่นี้พอเหรอไม่พอค่ะเรามีเตียงเตียงสองชั้น
<laughs>
คือตอนที่เราเข้ามาเรากรี๊ดแตกแบบ oh my god oh my god oh my god เลยนะคะ นี่แล้วก็
ติ๊งต้องมาเราเนี่ย
เราเราเราชอบเตียงสองชั้นแล้วเราชอบตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เขียนว่า home นะคะแล้วก็เป็นเหมือนเป็นหน้าต่างนะคะ บอกว่าเปิดมาแต่ว่าไม่มีอะไรนะคะเป็นสีดำธรรมดา แล้วว่าถ้าตรงนี้เป็นแบบเป็นเหมือนกระดานดำแบบแล้วเขามีชอล์กให้แล้วเราไปเขียนว่าบ้านใครแล้วก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะดี ก็ปิดหน้าต่าง นี่
ขวัญจะนอนตรงไหน
เราจะข้างบนทุกวันเลย
หรอ จะตกไหมเนาะ
เออเดี๋ยวก่อน เตียงสองชั้นที่บ้านก็มีไม่นอน
เออถูก
เออถ้าเออถ้าหนูมีห้องอ่ะหนูอยากให้ห้องมันเป็นอย่างนี้แม่ที่ห้องบ้านแล้วเพราะว่าแม่นอนตรงนู้นหนูนอนตรงเนี้ยหนูก็ได้แบบไม่ไม่
อื ม กว้างๆใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวซื้อบ้านใหม่นะ
ค่ะ
ช่วยทำงานเลย
แล้วก็เราไม่ตกแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาจะมีที่กั้นไว้นะคะเด็กสามารถ
ช่วยทำงานด้วย คนนี้ด้วยค่ะ ปี
เด็กสามารถนอนได้ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บันไดก็นี้ก็จะเป็นเตียงสองชั้นที่เป็นเตียงสองชั้นแบบว่าแบบไม่ได้อลังการมาก
ฮึบใครเดินผ่าน
แบบไม่ได้อลังการมากค่ะก็มีแค่เตียงแล้วก็บันไดแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีจะไม่ได้ฉูดฉาดนะคะเพราะธีมของที่นี่จะเป็นแบบธีมเขาเรียกว่าแบบสีแบบ nude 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 อออะไรค่ะก็
อมวอร์ม แบบอบอุ่นอ๋อ อบอุ่นอบอุ่น
นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นเตียงเสริมของเราก็มีเนาะที่บ้านแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเตียง
ต้องเอาออกมาอีกปะ
อู้
โอ้ยนอนได้หลายคนเลยค่ะ
นอนได้เลยค่ะ
นอนได้เยอะเลยค่ะ
โอ้
เพียบ
นี่ค่ะทุกคนเราทำอะไรให้ดูพอเวลาเรานอนตรงนี้ใช่ไหมคะ นอนนอนปุ๊บกลิ้งตัวจากเตียง นุ่มๆต่อ
โอเค
ชอบมากเลยค่ะแล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มาดูวิวข้างนอกกันดีกว่า
โต๊ะเครื่องแป้งก็จะมีนางไม้อยู่อ๋อเดินผ่านมาแล้ว
นั่งไม้คืออะไรคะ
นี่ไงคะ
อ๋อแมว ใครเอาเครื่องสำอางมาก็สามารถมาตกแต่งอะไรได้หมดเลย แล้วก็มีที่แบบว่านั่งเล่นนะคะ
โอเค
แล้วก็อันนี้จะเป็น
ระเบียงค่ะ
แต่ว่ามันเปิดยังไงล่ะคะเนี่ย
เปิดล็อกยัง นี่ไง เด็กน้อย
อ๋อ อะไรคิดว่ามันไม่เห็นเป็นสีแดงคิดว่ามันเป็น ระเบียงก็
ว้าว ของขวัญวันนี้
ไม่ได้ใหญ่นะคะ
มีสระว่ายน้ำ
เรานอนสี่คืนห้าวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะห้าวันสี่คืนแล้วก็ระเบียงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
แต่แม่ชอบที่ว่าโรงแรมเขามีสนามหญ้ามีอะไรอย่างเงี้ยเยอะดีอ่ะ
เดี๋ยวเราขอ spoil นิดนึงนะคะ ก็คือ ก่อนที่เราจะมาเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นแบบจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ ใครมาก็
เขามีหนังสืออยู่มีเอกสารให้เราดูใช่ไหม
พอตอนที่เราบอกว่า เราว่าตอนที่แบบ นั่งอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อห้องเราติดถนนเลยนะคะเนี่ย มีรถวิ่งอยู่
ตอนที่ตอนที่เราบอกว่านั่งอยู่ใช่ไหมคะเขาก็จะมีเหมือนใบมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่สามคนนะคะ เรามากับป้าวลัยด้วยค่ะ แต่ว่าจะอยู่อีกห้องนึงแล้วแต่ว่าเราจะไม่ได้พาไปทัวร์นะคะ
อืม
เพราะว่าห้อง
ใช่
ของคุณป้าก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็มีแค่เตียงเดี่ยวแค่นั้นนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเผื่อคนอยากมาคือว่าที่เนี่ยไม่ติดทะเลแต่ทะเลอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นจะมีถนนกั้น คือของขวัญได้เล่นน้ำทะเลจนเบื่อแล้วใช่ไหมแม่ก็เลยพามาเล่นน้ำสระบ้างแต่สระเขาใหญ่มากเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยถ่ายให้ดูดีไหม
อืม เดี๋ยววันนี้เราขอ spoil สักนิดนึงค่ะแบบเร็วๆนะคะ
อ่า
เพราะว่าจะได้ไม่นานมากเนาะก่อนที่เราจะมาเนี่ย เราก็เขาก็จะมีเป็นเหมือนใบมาให้นะคะ ใบเป็นเหมือนหนังสือมาให้ พอเราเปิดปุ๊บเขาจะเป็นเป็นพวก activity นะคะ แล้วตอนที่เรามาเนี่ยมันก็ใกล้สงกรานต์พอดีเขาน่าเขาเขาบอกว่าเขาจะมีพวก activity แบบเยอะมากๆนะคะ ที่นี่ก็จะมีสนามกอล์ฟใช่ไหมคะ หรืออยู่ใกล้ๆกันหรือว่า
อืม ใช่ค่ะดูในนี้นะคะ
มีสนามกอล์ฟแล้วก็ ตอนที่เราเปิดหนังสือ activity ดูใช่ไหมคะ มันก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำคือแบบสระว่ายน้ำที่นี่ก็ต้องใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบที่เป่าลมอะค่ะที่แบบ
เอ่อเบาะลมเป็น
แบบเบาะลม
รูปทรงต่าง
มันเหมือนเบาะลม เบาะลมเป็นทรงต่างๆ แล้วให้เราปีนปีนแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆปีนป่าย
มันสนุกมาก แล้วตอนเราที่เราเห็นอันนั้นอ่ะก็กรี๊ดแล้วนะคะ แล้วก็มีสไลเดอร์อีก แต่ว่าจะเป็นสไลเดอร์เด็กเนาะ แล้วพอเห็นแล้วก็กรี๊ดแล้ว แล้วพอตอนที่เราจะขึ้นมาที่ห้องนะคะ เขาบอกว่าพี่เออพี่คนที่เออแนะนำเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวห้าโมงเย็นเขาจะมีปาร์ตี้โฟมด้วย คือจะมีทุกวันแล้วก็เลย แล้วพอแล้วพอเราเจอปาร์ตี้โฟมเรามาที่นี่แล้วก็เจอชีสองชั้นแล้วก็ คือกินหนักมากค่ะ
กรี๊ดเลยใช่ไหม โอ
แล้วก็แบบมี
้
kids club ด้วยเนาะ เพราะมันไม่ติดทะเลไงคือถ้ามาที่ถ้าถ้าโรงแรมนี้อยู่ที่เกาะใช่ไหมคะ
อืม
มันก็จะไม่ได้มีพวก kids club ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่ว่านี่มันติดถนนไงคะ มันก็เลยจะแบบมีพื้นที่กว้างมากนะคะ ก็
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากมาก็มาได้นะคะ